คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หลักสูตรมหาบัณฑิต สาขาชีวิตและความตาย ในวันนี้ ถือว่าเป็นก้าวใหม่และความ และปรากฏการณ์ทางสังคม ที่ สนใจเอาใจใส่ดูแล ผู้สูงวัยผู้ป่วย ระยะสุดท้าย และที่สำคัญก็คือดูแลตัวเราเอง สาขาชีวิตและความตายนั้น มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้เปิดดำเนินการศึกษามา เป็นเวลาพอสมควร ผู้ที่จบการศึกษาก็ได้ไปปฏิบัติศาสนกิจไปทำหน้าที่ ใช้ความรู้ ช่วยเหลือสังคมได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งนี้ก็เพราะว่าสังคมเราขาด เรื่องความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ หลายปีมาแล้วก่อนที่จะเปิดการศึกษาในหลักสูตรนี้ ได้ไปบรรยายที่ โรงพยาบาลศิริราช เกือบจะอาจจะถึง20 ปีมาแล้วนะเท่าที่จำได้ หัวหน้าพยาบาล ได้มาถามคำถามหลังจากที่บรรยายธรรม เป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรม ผ่าตัดสมอง ผู้ป่วยที่จะผ่าตัดสมองเข้าก่อนเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยจะมีความกังวลมาก เพราะสมัยโน้นนี่ไม่รู้ว่าหลับไปแล้วจะได้กลับตื่นขึ้นมาหรือไม่ จะมีความกังวล เขาก็ตั้งคำถามว่าจะดูแลจิตใจของผู้ป่วย ที่จะเข้าห้องผ่าตัดสมอง อย่างไร เอาธรรมะอะไรสอนดีเพราะว่า พยายามหาหนังสือธรรมะให้เขาอ่าน ก็หายากสมัยโน้น แต่ให้ไปแล้วเขาก็ไม่ยอมอ่าน ทั้งๆเป็นเรื่องที่ดี เอาเทปธรรมะให้เขาฟังเขาก็ไม่ฟัง ก็ถามว่าแล้วคุณเอาเรื่องอะไรให้เขาฟัง บอกว่าดิฉันไป ที่วัดมหาธาตุไปได้เทปธรรมะของหลวงพ่อโชดก อาจารย์สอนกรรมฐานชั้นหนึ่ง คนไข้ไม่ยอมฟัง ก่อนเข้าห้อง ICU เข้าห้องผ่าตัด แล้วธรรมะเทปธรรมะเรื่องอะไร เขาก็บอกว่าเรื่องเตรียมตัวก่อนตาย มันทำไมเขาไม่ฟังนะท่าน ก็เขาเข้าห้องผ่าตัดเขาไม่ได้เตรียมจะไปตาย แล้วก็มานึกว่าอ๋อมันหาไม่ได้ที่มันเหมาะกับสถานการณ์นั้นที่จะดูแลเนี่ย เรื่องจริงตรงนี้ที่กระทบความรู้สึกแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเราควรจะต้องมี การจัดการศึกษาเพื่อการนี้ ต่อมาได้เดินทางไปที่ญี่ปุ่น ไปเยี่ยมสำนัก ในที่ไต้หวัน สำนักสาขาของมหาจุฬา พระมหาเถระก็พาไปที่ บ้านพักคนชราบ้าง แล้วก็ไปเห็นกระบวนการที่เรียกว่า Hospice Movement ดูแลผู้ป่วยอย่างดี ในระยะสุดท้ายทั้งที่ไต้หวันและที่ญี่ปุ่น โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นนั้น เนื่องจากว่าคนญี่ปุ่น ได้ชื่อว่าอายุยืนที่สุดในโลก ตามสถิตินะ คนไทยก็เข้าใจว่าเพราะทานปลาดิบก็เลยทานกันใหญ่ เราก็ไม่รู้หรอกว่า การดูแลรักษาสุขภาพของคนญี่ปุ่นนะ ที่เป็นเหตุให้อายุยืนโดยเฉลี่ยสูงสุดเนี่ย โรงพยาบาลใหญ่ๆนี่ถึงกับ อุทิศ เขาเรียกว่าอาคาร รักษาผู้ป่วยหนึ่งชั้นใหญ่เลยเนี่ย สำหรับดูแลผู้ที่ ป่วยระยะสุดท้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสูงอายุ แต่ก็ไม่มีกระบวนการในการดูแลรักษาทางจิตใจ